ครับก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตลอดชีพหรือรายปีนะครับ ผมก็ขออนุญาตนะครับ ต้องบอกว่าเราพยายามทำงานวันที่ 14 พฤษภาที่ผ่านมา เราอาจจะไม่ได้เป็นรัฐบาล แต่ผมเชื่อหลายคนอยากให้เราเป็นรัฐบาลไม่เป็นไรนะครับ แต่รอบนี้เราต้องเป็นรัฐบาลอบจนะครับ ก็ตลอดระยะเวลานะครับในการทำงานของผมนะครับ ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ปีนิดๆที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เราพยายามรับถึงปัญหานะครับในอำเภอพระสมุทรเจดีย์ผมเชื่อถ้าพี่น้องประชาชนที่อยู่ในห้องนี้อยู่ในอำเภอพระสมุทรเจดีย์จะรู้ถึงปัญหาของอำเภอเรา น้ำทะเลหนุนสูงหรือแม้แต่น้ำแห้งนะครับ ผมขอยกตัวอย่างนะครับในการทำงาน สัก2เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือน้ำท่วมขังซอยกองดินนะครับ ซอยกองดินอยู่ตรงไหนครับ มีใครรู้บ้าง นะครับ อยู่แถวๆก่อนถึงป้อมนะครับ ก่อนถึงป้อม ซึ่งผมกำลังจะบอกว่ามันมีซอยอยู่ครับ อยู่ระยะทางเนี่ยประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับ มีชาวบ้านเนี่ยอยู่ประมาณ 50 หลังคาเรือนนะครับ เวลาที่เขาจะเดินทางออกเนี่ยครับ เห็นไหมครับ 1 กิโลเมตรเองนะครับ ตรงเส้นสีแดงเพื่อจะออกไปโรงเรียนไปถนนสุขสวัสดิ์ไปสนามกีฬาไปติดต่อ ที่อำเภอหรือแม้แต่จะข้ามไปปากน้ำนะครับ แต่มันติดปัญหาอยู่นิดเดียว ปัญหานี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นบริเวณพวกนี้เป็นที่ของใครครับ เป็นที่ของใครครับ ที่ราชวัสดุ ไม่ใช่เป็นที่ของอบต.นะครับ ไม่ใช่เป็นข้อที่ของเทศบาลนะครับ แต่มันเป็นที่ราชวัสดุครับ สิ่งที่เกิดขึ้น เห็นภาพไหมครับ 1 กิโล 1 กิโลต่อจากนี้นะครับ วิ่งตรงไปเลยอย่างที่ผมบอก อันนี้มอไซค์ยังพอวิ่งได้นะครับ แต่พอเราขึ้นแล้วเนี่ย พี่เห็นเส้นสีเหลืองนี่ไหมครับ แต่ถ้าเทียบกับนี้มันอยู่ไหนครับ มันไปไม่ได้ นะครับ มันไปไม่ได้ ประชาชนจะเดินทางไม่ได้เลยนะครับ แล้วลองนึกภาพนะครับ ถ้าน้ำขึ้นช่วงเช้า เด็กนักเรียนจะทำยังไง ออกยังไงครับ ต้องออกแต่เช้าตี 5หรือต้องนั่งเรือข้ามออกไปทางนู้นนะครับ สุดท้ายเราทำยังไง ปัญหานี้มันถูกการสะสม โดยที่ไม่มีการประสานงานหรือพยายามพูดคุยอย่างจริงจังนะครับ จนนำไปสู่การไกลสภานะครับ ไปปรึกษาหารือจะเอายังไงดี แล้วก็ สามารถทำหนังสือเนี่ยรวมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ไปยัง กลาโหมนะครับ กระทรวงกลาโหมนะครับ แล้วก็ออกแบบร่วมกัน หาแนวทางแก้ไขร่วมกันว่าต่อไปนี้ประชาชนทนไม่ได้นะครับ จนเป็นที่มาของการ เราได้สร้าง ทางเท้าครับ สร้างทางเท้ายกสูงนะครับ เพื่ออะไรครับ เมื่อกี้ 1 กิโลเมื่อกี้ที่ผ่านมา มันจะกลายว่ามอไซค์เนี่ยสามารถสัญจรได้นะครับ เราไม่ได้ทำถนนที่มันยกสูงขึ้นจากเดิม เพราะอะไรครับ มันใช้งบประมาณเยอะนะครับ งบประมาณเยอะมากนะครับ สุดท้ายเราต้องทำยังไง ก็ต้องได้ทางตรงนี้ออกมาเพื่อต่อให้น้ำแห้งหรือน้ำขึ้น ประชาชนไม่เดือดร้อนแล้ว ดูเหมือนอาจจะเล็กน้อยนะครับ แต่มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับชุมชน 50 หลังคาเรือนเป็นอย่างมากนะครับ แล้วเมื่อกี้ไปไงต่อครับ น้ำขึ้นแล้วนะครับ หลังจากนั้นน้ำแห้งอีกนะครับ จังหวัดอำเภอพระสมุทรเจดีย์1ปีนี่เดือดร้อนมากไม่ว่าจะน้ำขึ้นน้ำแห้ง ปัญหานี้ผมเชื่ออำเภอพระสมุทรเจดีย์เข้าใจเป็นอย่างดี รวมถึงคนฝั่งนู้นด้วยนะครับ ปากน้ำที่จะข้ามมาอำเภอพระสมุทรเจดีย์ น้ำแห้งข้ามได้ไหมครับ ข้ามไม่ได้นะครับ ประชาชนรอเรือกี่ชั่วโมงครับรอน้ำกี่ชั่วโมงครับ 3 ชั่วโมง เสียอะไรครับ เสียโอกาสชีวิตครับ เสียโอกาสชีวิตทุกคนมีเวลาเท่ากันนะครับ คือ 24 ชั่วโมง แต่คุณหายไปแล้ว 3 ชั่วโมง ถ้าลองนึกภาพนะครับ น้ำแห้ง สมมุติเราข้ามไปฝั่งนู้น ตอนจะกลับน้ำดันแห้งอีก หายไป 6 ชั่วโมงนะครับ ประชาชนทำยังไงครับ กับสิ่งที่เกิดขึ้นในระยะทางที่แค่นี้เองนะครับ ข้ามไปแค่นี้เอง นี่คือน้ำแห้งนะครับ แห้งเลย เรือก็ออกไม่ได้นะครับ ปัญหานี้ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้น แต่เกิดนานมากนะครับ แล้วเราก็มาคุยกันเรื่องแบบเดิมนะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมั่งผมต้องบอกว่าผมไม่ใช่สสคนแรกนะครับ ไม่ใช่หน่วยงานคนแรกที่รับเรื่องนี้นะครับ สุดท้ายครับ เห็นพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับ โอ้โห แออัดมากเลย นี่เขาไม่ได้รอเรือนะครับ เขารอน้ำนะครับ เขารอน้ำ เขารอน้ำขึ้นนะครับ ลองนึกภาพแล้วบางทีก็มีข่าวเหมือนกันเด็กคลอดลูกนะครับ มีประชาชนคลอดลูกนะครับ คลอดบุตรที่ท่าเรือก็มี นะครับ เพราะมันออกไม่ได้แล้วมันไม่ไหวแล้วมันจะออกแล้วนะครับ ก็ไปไม่ได้นะครับ ต้องบอกว่าท่าเรือนี้ต่อวันเนี่ยมีประชาชนเนี่ยประมาณเกือบพันคนนะครับ ที่การใช้สัญจรเส้นนี้นะครับ แล้วก็ค่าเรือข้ามทุกวันนี้ 6 บาทครับ เดินทางประมาณ 15 นาทีนะครับ แต่ถ้าน้ำแห้งทำไงครับ ต้องไปแล้วไม่รอแล้ว 2-3 ชั่วโมง เสียค่าอะไรครับ แท็กซี่ครับ 300 กว่าบาทจะหมดแล้วค่าแรงขั้นต่ำนะครับ ไม่เหลือแล้วนะครับ แล้วก็ใช้เวลาเพิ่มไปอีก 45 นาที แล้วเราทำไงต่อครับ เราก็เลยในฐานะเหมือนเดิมครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนำเสนอหาแนวทางแก้ไขร่วมนะครับ ไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผลักดันไม่ว่าจะเป็น 3 ทางเลือก ระยะสั้นทำไงได้บ้าง ให้ประชาชนเนี่ยที่เหมือนจะไม่มีตัวเลือกเลย ให้เขามีตัวเลือกหน่อยไหมอำเภอพระสมุทรเจดีย์ต้องมีตัวเลือกแล้ว เพราะมีสสบุญเลิศต้องมีตัวเลือกนะครับ พอเลือกมาแล้วต้องมีตัวเลือก ก็แนะนำให้เขามีรถเมล์เสริมสาย 20 นะครับ ต้องบอกว่าเส้นนี้เป็นเส้นใหม่นะครับ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนนะครับ ใครไม่รู้บ้างครับ ตอนนี้มีรถเมล์นะครับ วิ่งปีนิดๆแล้วนะ วิ่งจากท่าเรือนะครับ ข้ามไปฝั่งนู้นเลยครับ เพื่อจะข้ามไปปากน้ำนะครับ สุดท้ายระยะกลางเรานำเสนออะไรต่อครับ เมื่อกี้ที่เราคุยกันเรื่องว่าไม่มีการขุดลอกนะครับ เราก็มีการผลักดันจนนำไปสู่การขุดลอก เดี๋ยวจะประมาณปลายเดือนมกรานี้นะครับ ใช้งบประมาณ 2.7 ล้าน นะครับ 2.7 ล้าน ก็จะขุดลอกในเดือนมกรานี้นะครับ ร่องน้ำที่เราเห็นอยู่ แล้วไงต่อครับ พอดีวันนั้นผมประชุมเจออธิบดีท่าเรือพอดี ผมก็ถามเขา สามารถเป็นเจ้าภาพได้ไหมจะได้ไม่ต้องถามหาเจ้าภาพไม่งั้นเราก็ต้องมาถามเรื่องเดิมนะครับเพราะว่าการขุดลอกมันไม่ใช่ ยั่งยืนนะครับเดี๋ยวสักปีนิดๆหรืออะไรหรือ6 เดือนน้ำก็ ตื้นเขินเหมือนเดิมแล้วเขาบอกเดี๋ยวเขารับเป็นเจ้าภาพครับเดี๋ยวเขาเข้าแผนบรรจุถ้าเขาว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้ กรมเจ้าท่าจะขุดลอกเป็นประจำนะครับเราแนะนำไงต่อครับระยะยาวในเมื่อถ้าเกิดน้ำมันแห้ง เสนอเลยครับทำท่าเรือสำรอง นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้กระทรวงคมนาคมเอาแผนบรรจุเพื่อจะใช้งบปี 69 เป็นที่เรียบร้อยเพื่อจะทำศึกษานะครับว่าตรงเนี้ยเวลาเราสร้างท่าเรือเป็นลักษณะของน้ำลึกเนี่ย จากตรงเนี้ย มันสามารถแก้ไขได้ไหมหรือทำจะเป็นแทมร่องน้ำคือแนวเขื่อนนะครับทุกคนในอำเภอมุจดีจะทุกคนในอำเภอมุจดีจะเห็นภาพว่าเราเคยได้ยินว่าถ้าคุณมาทำเขื่อนเนี่ยหรือมาขุดลอกเนี่ยองค์เจดีย์จะถล่ม เคยได้ยินไหมครับเคยได้ยินนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันต้องมีการศึกษาครับซึ่งทั้งสองเรื่องนี้อยู่ในแผนของกระทรวงคมนาคมในงบประมาณปี 69 เป็นที่เรียบร้อย นะครับเท่ากับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับระยะสั้นมีรถเมล์สาย 20 ระยะกลางที่ต้องขุดลอกนะครับเริ่มมกรานี้นะครับแล้วก็จะมีแผนบรรจุที่กรมเจ้าท่าทำเป็นประจำนะครับระยะยาวท่าเรือสำรองนะครับที่สามารถประชาชนเลือกได้น้ำแห้งน้ำขึ้นเราไม่เดือดร้อนอีกต่อไปนะครับเราจะได้ไม่ต้องคุยเรื่องนี้อีกต่อไปสุดท้ายนี้ครับเราในฐานะสส อาจจะเป็นฝ่ายค้านแต่เราทำงานเชิงรุกเอาปัญหาพ่อแม่พี่น้องประชาชนปัญหาจริงประชาชนจริงและเราก็ทำงานจริงและนำไปสู่ ปี 70 เป็นรัฐบาลครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ พ่อแม่พี่น้องครับคือผมอยากให้เห็นว่าถึงแม้พวกเราไม่ได้เป็นรัฐบาลแต่พวกเราทำงาน อย่างมุ่งมั่นตั้งใจ อบคือใครคุณอบคือใครคือสสพระสมุทรเจดีย์คุณอบคือใครคุณอบคือผลผลิตจากการลงคะแนนของทุกท่านให้กับพวกเราการลงคะแนนของทุกท่านให้กับพวกเราทำให้เกิดรถเมล์สายใหม่ขึ้น ไม่มีท่านให้คะแนนเราไม่มีรถเมล์สายใหม่กลับไปนั่งรถเมล์ได้ไหมครับ เส้นรถเมล์ที่เชื่อมต่อสองฝั่งเพิ่มทางเลือกให้กับประชาชนในการข้ามฟาก เกิดจากทุกท่านที่ให้คะแนนให้กับคุณอบ อย่าลืมนะครับการรอน้ำ 2-3 ชั่วโมงเป็นต้นทุนชีวิต สำหรับคนซึ่งคนที่ขึ้นเรือเนี่ย ไม่ใช่คนที่มีรายได้สูงอยู่แล้ว ขึ้นเรือที่6 บาท ถ้าไม่ได้ขึ้นเรือขึ้นแท็กซี่เป็น100 บาทในการข้ามฝั่ง ตลาดโรงเรียนโรงพยาบาลคนไปมาหาสู่กันตลอดเวลานะครับ นี่ครับรถเมล์สายนี้เป็นเพราะฝีมือเขาหรือแม้แต่เรื่องเมื่อสักครู่อาจจะดูเล็กๆการทำไอ้ฟุตบาทยกสูงอย่างน้อยให้คนเดินคนขี่มอเตอร์ไซค์เข้าออกพื้นที่ได้ในช่วงน้ำท่วมถึงแม้ว่าเราจะไม่มีงบประมาณมายกถนนขึ้นถนนทั้งเส้นนะครับแต่ตรงนี้อาจจะดูเล็กๆ50ครัวเรือน ครัวเรือนตีซะว่า3คน150คน150คนที่เผชิญปัญหาน้ำท่วมทุกช่วงที่น้ำทะเลหนุนลำบากไหมครับ ลำบากไหมครับนี่เรากำลังพูดถึงชีวิตของคน150คนอาจจะดูเป็นเรื่องเล็กๆนะครับแต่ผมคิดว่าพวกเราภูมิใจกับผลงานเล็กๆแบบนี้ที่พวกเราทำในแต่ละพื้นที่ในช่วงเวลาปีกว่าที่ผ่านมา และอีกครั้งทำไม่ได้ถ้าไม่ได้คะแนนของทุกท่านมามอบให้กับพวกเราทุกท่านครับไม่ใช่แค่นี้ผมเล่าให้ฟังอีก 2-3 เรื่องเร็วๆหมิงตี้ถ้าใครจำได้จำระเบิดหมิงตี้ได้ไหมครับ จำระเบิดหมิงตี้กันได้ไหมครับ ไอ้ที่โรงงานระเบิดโรงงานสารเคมีระเบิดที่หมิงตี้อะนะครับที่หมิงตี้เนี่ยสสวุฒินันท์สสบางพลีของเราสมุทรปราการเหมือนกันก็เป็นคนวิ่งประสานนายจ้างคือเจ้าของโรงงานแล้วก็บริษัทประกันให้ชาวบ้าน 1,400 ล้านคนได้ค่าชดเชยจากบริษัทแล้วก็ได้ค่าชดเชยจากบริษัทประกันภัยสสของเราก็เป็นคนไปวิ่งเวลานี้เลยครับบริษัทยานาพันธ์ที่เลิกจ้างไปจำได้ไหมครับที่ตกเป็นข่าวใหญ่นะครับยานาพันธ์อยู่ตรงเทพารักษ์นะครับถนนเทพารักษ์อะไรนะกิ่งแก้วขอโทษถนนกิ่งแก้วนะครับถนนกิ่งแก้ว บริษัทยานาพันธ์ถนนกิ่งแก้วเลิกจ้างโดยไม่จ่ายค่าจ้างให้กับพนักงานตามกฎหมาย นะครับเลิกจ้างโดยไม่จ่ายค่าจ้างให้กับพนักงานพนักงานเนี่ยอายุ40ปลายๆ50ต้นๆหางานใหม่ได้ไหมครับ40ปลายๆ50ต้นๆหางานใหม่ไม่ได้นะครับถ้าได้รับค่าชดเชยตามกฎหมายจะได้เงินคนละประมาณแสนกว่าบาท 200,000 ต้นๆแล้วแต่จำนวนปีในการทำงานเพื่อให้พวกเขาและเธอไปตั้งต้นชีวิตใหม่ได้ แต่นายจ้างเบี้ยวก็สสเรานี่แหละครับที่เข้าไปคุยกับนายจ้างและไกล่เกลี่ยกันให้เกิดการเซ็นสัญญานายจ้างบอกไม่มีตังค์นะครับเราบอกไม่เป็นไรอะลูกจ้างยอมให้นายจ้างทยอยจ่าย3งวดได้ไม่ต้องจ่ายงวดเดียวตามกฎหมายก็ ไกล่เกลี่ยกันให้ทางเลือกกับนายจ้างก็เป็นสสเราที่ไปช่วยคุยให้กับคนงานที่ไม่มีต่ออำนาจต่อรองกับนายจ้างดังนั้นพวกเราเนี่ยทำเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้ในฐานะสสถึงแม้ว่าจะเป็นฝ่ายค้านเราทำเรื่องอีกเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยนะครับก็อยากให้ทุกท่านเห็นว่าคะแนนที่ท่านมอบให้กับเราในปี 66 มันไม่ได้หายไปไหนเราทำงานต่อเนื่องทุกวันนะครับและเช่นกัน1 กุมภาพันธ์นี้คะแนนที่ทุกท่านถ้าเกิดว่าให้กับคุณหมอเอ็กซ์เราก็จะทำอย่างเต็มที่เช่นกันนะครับสุดท้ายอยากให้คุณหมอกล่าวปิดงานวันนี้เล็กๆน้อยๆขอเชิญผู้สมัครสจทุกท่านมาข้างหน้าเลยนะครับเพื่อให้เห็นว่าพวกเราทำงานเป็นทีมครับวันนี้